สวัสดีทุกคนตอนนี้คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศ พุนะ ชนบทไทยบ้านเราที่นี่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษขณะนี้เวลา สิบเจ็ดแล้วบอก หน้าหนาวแล้วดวงอาทิตย์ตกดินเร็วเร็วเด้อนี่ โอ้ยวันนี้มาจองคิวนะ มาจองคิว จองคิวดวงอาทิตย์ เขาบอกว่ากล้องหน้าไม่ค่อยชัดไม่เห็นแสงอาทิตย์ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวจะไปตัดเป็นภาพกล้องหน้าให้ทุกคนได้ชมกันสวยๆตอนนี้เราก็ชม ไปต่อเลยค่ะ จะพาทุกคนมาเดินออกกำลังกาย ตามทุ่งไร่ทุ่งนาถนนในชนบทไทยบ้านเราเนาะทางไปหน้าทางไปป่าเก็บเห็ด ป๊าด ถ่ายคลิปได้คลิปใดก็บอกแต่ทางไปหน้าทางไปป่าเก็บเห็ด สิว่าจังใดแล้วเนาะคอนเทนต์อะไรอ่ะก็คอนเทนต์แบบนี้แหละเดินตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนาในเวลาห้าโมงเย็น บรรยากาศสดชื่นสดใสทุกคน เนี่ย แถบเส้นทางของไทบ้านบันเทิงโชว์อยู่ก็คือ ข้างบนนี่คือเส้นทางเครื่องบินบินผ่านนะคะเนี่ย เส้นทางเครื่องบินไปลงอุบลราชธานีนี่เส้นทางนี้ จะจุดบั้งฟงบั้งไฟปล่อยโคมลอย สุ่มสี่สุ่มห้าเขตนี้ไม่ได้นะจ๊ะผิดกฎหมายนะ จุดบั้งไฟ บั้งใหญ่ๆก็ต้องขออนุญาต เธอจะมาปล่อยโคมลอยเธอมาจุดบั้งไฟบ่ได้เนาะเส้นทางบินของเครื่องบินค่ะทุกคน นี่ บินผ่านแถบนี้ เครื่องบินเช้าตู่ก็เยอะนี่ดูเส้นทางเครื่องบินที่ไปนะโห สองเส้นสี่เส้นคุณมา โอ้ เนาะ การจราจรทางอากาศในประเทศไทยนี่ก็หนาแน่นนะ เส้นทางสุวรรณภูมิหรือว่าดอนเมืองอุบลนะ แล้วก็มีของต่างประเทศด้วยต่างประเทศจะวิ่งทางฝั่งด้านนี้นะทุกคนเนี่ย เส้นทางเครื่องบินนะเราจะเห็นเป็นเมฆลอยไปนะ เครื่องบินเวลาเขาบินเขาก็จะปล่อยไอพ่นอะไรเงี้ย อ้าวข้างหน้าคือมีหมาบัดนี้เธอ หมามันเห็นกระเทยมันสิแลนไล่บัดนี้ ข่อยก็สิย่างใส่มันแหล้วเนาะมันมีเจ้าของบ่ล่ะ เฮ้อข่อยย่านได้ไหม ถ้าพุ่นก็เปิดเสียงเพลงใส่ ตอนนี้นะ แต่ละเถียงนาตอนแรงค่ำลงก็พากันเปิดเพลงแล้ว สิว่าจังไดล่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาทุกวันนี้ก็เป็นรีสอร์ทไปหมดแล้ว คนเขาออกมาทำบ้านเนาะเป็นนานะเธอ ทำนาให้ติดโซลาร์เซลล์ละแอร์ก็ติด ไวไฟก็ติดเอาเข้าไป มีทุกอย่างเลยอะ เนาะ ระบบโซลาร์เซลล์ก็เลิศไม่งอเสาไฟละ ค่อยปวดแขนแม่ค่อยยกจังสี่แม่ ก็บ่ต้องยกสูงปานใดซ้ำหนึ่งก็ได้ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน นี่ฉันไม่เห็นไทยบ้านบันเทิงโชว์ทำคอนเทนต์อะไรที่อันนี้ให้ให้ให้ชมเลย มีแต่คอนเทนต์เดินตามทางตามถนนเพิ่นว่า สู ผู้ใดพะโล้นี่ คือมาสูงไฟในถนนลาดยางนี่แหม มันโง่หัววางอีหยังนี่เธอ มันบ่ฮู้บอกว่าถนนลาดยางมันเป็นถนนน้ำมัน คือมาสูงไฟในถนนอันนี้ลาดยางแม่สู สงสัยเป็นคนบ่มีการศึกษาเลยนี่ เบิ่งแน่ นี่ ทำไมมาสุมไฟในถนนลาดยางเธอ นายก บ้านฉันเห็นนี่มึงเอ้ย สู พวกอันนี้ ถนนลาดยางมันมีน้ำมัน ไม่สิล่ามไปทั่วใดนี่เฮ็ดให้ถนนหนทางเขาเสียหาย มาสุมไฟในถนนลาดยาง มันแมนบ่ล่ะสูมันแมนคนไทยบ่ มึงว่าคนต่างประเทศมาอยู่เมืองไทยนะบ่ฮู้ว่าถนนลาดยางมันทางลาดยางนี่มันก็เป็นยางมันตอยผสม ปิโตรเลียมใดนี่ กากปิโตรเลียมนะเธอ ขนาดฉันเป็นกระเทยฉันยังรู้เลย กากปิโตรเลียมเหลวนี่บักอันนี้จะไปเหยียบใส่รถกูได้ เออ ยาไดหมาทุกนายนี่นี่นี่มันดมล้อรถนี่ มันดมล้อรถนี่หมานี่มันเห็นล้อรถบ่ได้เนาะ มันก็จะฉี่ใส่ทุกคน <laughs> กระเทยไล่มา บักอันนี้ประสันอู้ไปไปต่อละ เดินตามทางแบบนี้นะ ตอนนี้เนาะ ก็ให้ระวังนิดนึง เขาบอกมีงงมีงูนะ เนี่ย กระเทยไม่กลัวหรอก เพราะกระเทยกินงูบ่อยอยู่เนาะ ทุกคนเห็นไหม ข้าวออกรวงสวยงาม ในทุ่งไร่ทุ่งนานี้ ก็ยังมีนงมีน้ำอยู่นะ มีน้ำมีปลาเยอะแยะเลย อุ๊ยอาจารย์สวัสดีค่ะ มีนงมีน้ำอยู่นะทุกคนเห็นปะ เขาก็เริ่มสลวยสวยงาม ตอนนี้ต้องรีบเก็บภาพสวยๆไว้เยอะๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ลมหนาวพัดต้องอย่างแรงข้าวแถบนี้ก็จะล้มนอนไปกับน้ำทุกปีเลย เวลานางออกรวงบัดนี้ ก็จะหนักรวงก็จะพากันนอนจ้ะ ยื่นหลายเมื่อยนางบอกตนเขา บ่อยากยื่นด้นดอกสินอนแล้วว่าสั่น ยืนมาเป็นเดือนแล้วก็จะเลยนอน นอนไม่พอก็ต้องอาบน้ำด้วยค่ะ น้ำอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนานางก็จะลงไปแช่ละ ข้าวออกรวงหนัก ทุกปีเลยนะเนี่ยนาตรงนี้เนาะ เขาเอารถเกี่ยวลงนะ บางทีเอารถลงไม่ได้นะ มันเยอะ ก็ต้องเกี่ยวมือนะ มันลึก น้ำเยอะ อันนี้แถบนี้จะเป็นลุ่มจ่านาลุ่ม หน้าทงแบบ แถวบ้านของไทบ้านบันเทิงโชนเสียเอิญหน้าทงหนองลุงอุ้ยต้นหญ้า สวยงามเธอ ใครเห็นดอกหญ้าแบบนี้คิดถึงบ้านเจ้าของบอกค่ะ คิดถึงบ้านก็ดูช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์เด้อ ไทยบ้านบันเทิงโชว์มาพร้อมกับข้าวกำลังน้ำนมเนาะเขาเรียกข้าวน้ำนมเนาะ ข้าวน้ำนมคิดถึงสมัยแต่ก่อนเวลาเราไปเบิงทงไห่ทงนาเฮายางตามคันเทนาเนาะ เดินตามคันเทนาไปจกปงจกปูอะไรเงี้ยทุกคนสมัยนี้จะกล้าไหมล่ะ หญ้าคาหญ้า กับป้งกับปู้แถวบ้านก็มีผู้ใดมาหาล่ะ เขาเลี้ยงเอาทางประเทศไทยนะ เลี้ยงปูเลี้ยงหอยเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงจิ้งหรีด เลี้ยงหมดเลยทุกอย่างเป็นของเลี้ยง จิ้งรงจิ้งหรีดอย่างเงี้ยเป็นจิ้งหรีดมันนี่ไงทุกคนเวลาลมหนาวพัดต้องมาข้าวมันก็จะนอนแบบนี้แหละอันนี้ยังนอนไม่เต็มที่นะถ้าเกิดว่าลมแรงกว่านี้นางก็จะก้มลงไปเลย รวงก็จะจมน้ำเนาะ รวงก็จะจมน้ำขลูลงไปถึงใดเห็นบ่เขาก็ใส่มงใส่มองนกจงนกเจ้า โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเปิดเพลงเสียงดังในรถพี่สาวก็ต้องรีบพูดเพื่อจะให้กลบเสียงเพลงไปนะทุกคนเขาบอกนี่ไทยบ้านบันเทิงโชว์เธอพูดมากจนฉันปวดหัวไปหมดแล้ว คุณนาย คุณนายคุณชายทั้งหลายเวลาเขาทำคลิปเขาก็ให้พูดเขาบอกถ้าคุณไม่พูดนะคุณจะเป็นโรบอคอปหรือเปล่าคุณเป็น เอ ไอ หรือเปล่าคะเขาว่านะ เธอไทยบ้านไทยบ้านบันเทิงโชว์ นางอยู่จังหวัดใดนี่ศรีสะเกษจ้า อีสานตอนใต้ เนาะประเทศไทยอีสานภาคอีสานก็จะเป็นอีสานตอนใต้อีสานตอนใต้นี่ก็จะ มีแบ่งด้วยนะเธอคนแบ่งเป็นเนี่ย ชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์เนี่ย รวบสุรินทร์ด้วยไหมได้ยินข่าวนะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะเธอก็จะมีชื่อบอกนะเดี๋ยวจะมาบอกงวดหลังเดิมมันจะเป็นชื่อแบบว่าสี่จังหวัดเนี้ยชัยภูมิโคราชเนาะโคราชหรือว่านครราชสีมานะฮะแล้วก็บุรีรัมย์สุรินทร์นะจะเป็นอีสานอะไรเขาเรียกอะไรส่วนศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหารนำบ่ หรือว่าหรือว่าร้อยเอ็ด หรือว่ากาฬสินธุ์เธอ โอ้ยนั่นเห็นไหมสอบตกนะเนี่ยถ้าไปสอบ อันเนี้ยนะจะบรรจุนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยจำไม่ได้เธอ เหมือนแถบหมู่บ้านเราอ่ะใครจะไปสอบทำงานกับอบตน่ะ มีเงินก็เป็นได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะตีก้นเธอเลยเธอพูดอย่างนี้ไม่ได้ ขอโทษค่ะเขาบอกการที่จะไปสอบเป็นข้าราชการนะความรู้พื้นฐานคุณต้องรู้นะทุกคนเราอยู่ในเทศบาลหรือในตำบลนั้นในตำบลนั้นมีกี่หมู่บ้านเราก็ต้องบอกให้หมดเนาะในเทศบาลที่พิสุทธาอยู่ทั้งหมดมีสิบสามหมู่บ้านจ้ะ ในอำเภอมีกี่ตำบลคะหนึ่งตำบล ตำบลปราศาสตร์ไม่ไม่สิเอออะไรอย่างสั่น ตำบลปราศาสตร์ตำบลห้วยทับทันเทศบาลห้วยทับทันเนาะตำบลเมืองหลวงนี่ตำบลจานแสนชัยตำบลกล้วยกว้างผักหมายเจ็ดค่ะ เจ็ดนะใครบอกว่าหกฉันเถียงค่ะเพราะว่าห้วยทับทันมีทั้งเทศบาลและตำบลนะส่วนเทศบาลอยู่ในอำเภอห้วยมีสองค่ะคืออำเภอ คือเทศบาลอำเภอห้วยทับทันและ เทศบาลตำบลจานแสนชัยจ้ะ เนาะ แต่ละที่นะก็จะอัพตัวเองให้เป็นเทศบาลให้ได้เพราะว่างบมันเยอะเธอในประเทศไทยการปกครองก็การขยายอำนาจเนาะจากส่วนกลางออกมา ส่วนนอกเหมือนกับที่เราเรียนสังคมไงทุกคน อำนาจจะไม่รวมศูนย์จ้าตามการปกครองในประเทศไทยบ้านเราเนาะไม่รวมศูนย์ต้องขยายอำนาจออกสู่ ข้างนอกด้วยก็เลยเกิดการปกครองเป็นการปกครองส่วนภูมิภาคเนาะเป็นจังหวัดเป็นอำเภออำเภอพอเป็นตำบลตำบลพอก็ต้องเป็นหมู่บ้านเธอ งบไปถึงความเจริญก็เลยลงมาง่ายไงนี่ไงประเทศไทยทุกคนเห็นไหมทำไมถนนแถวบ้านเธอมันสวยจังอย่างนั้นอย่างนี้นี่เนาะการปกครองไงคะขยายลงมาแล้วทีนี้หูตาก็กว้างไกลข้างล่างเห็นก็รายงานขึ้นข้างบนข้างบนก็ได้เห็นค่ะถ้าสมัยแต่ก่อนไม่ค่ะผู้นำไม่มาเดินหรอกตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้เนาะ สมัยนี้หรอใครๆก็บอกกันได้ไงยิ่งทำยิ่งสวยพัฒนายิ่งไปดูงงดูงานก็ประกวดแข่งขันกันเถอะทางประเทศไทยนี่ ก่อนจะปิดงบเดือนตุลานี่ก็พากันดูงานชมงานการดูงานชมงานไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะเธอ มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะได้ เอาเงินใช้จ่ายเนาะกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยบ้านเราไงเธอคนที่เขาไปเที่ยวเขาก็ไป ซื้อของในชุมชนในชนบทขึ้นรถก็ต้องซื้อน้ำมันเธอเนาะกินเหล้ากินเบียร์ทั้งเทิงรถคุณน่ะร้องรำทำเพลงไปดูงานก็ได้ไปใช้จ่ายเงินคำในตำบลในหมู่บ้านนั้นๆในอำเภอนั้นๆเมนบอล่ะ เจ้าว่าการไปเที่ยวไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะเป็นการช่วยชาตินะเธอกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำให้เศรษฐกิจ ของประเทศไทยเรานะหมุนไปข้างหน้าค่ะเงินไม่ได้ไปกองไปกระจุกอยู่หม่องเก่าไงเงินมันได้หมุนไปข้างหน้านะคุณเนาะ เป็นว่าเป็นเขาเรียกว่าเศรษฐกิจมหาภาคจ้ะเกิดการซับซ้อน ผู้นำใจกว้างค่ะปล่อยเงินออกมาสู่ชั้นล่างค่ะชั้นล่างก็ไม่ได้เก็บเงินหรอกค่ะเพราะว่าต้องซื้อกินซื้อใช้ไปซื้อกินซื้อใช้ที่ไหนในห้างร้านต่างๆและเกิดการหมุนไปของกงล้อต่างๆเธอเศรษฐกิจก็เลยหมุนจ้า ทุกคนก็มีงานมีการมีอะไรก็เอามาขายเห็นบ่นั่นแหละ แล้วก็จะมีการสนับสนุนให้ไทยบงไทยบ้านทำผามีผาไหมอันนั้นอันนี้กันนะเนาะ เฮ็ดผามีผาไหม อันนั้นอันนี้เห็นบ่เขาก็ ผามีผาไหมแถวบ้านเฮาก็สิบังคับให้คุณครูใส่ได้ล่ะ อืม ชาวบ้านแถวชนบทของไทยบ้านบันเทิงโชว์เนี่ย กลุ่มชาวบ้านทำผ้ามีผ้าไหม ย้อมมะกงย้อมมะเกลือย้อมครามอย่างเงี้ยในคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนแถบ ชุมชนนั้นนะเขาก็จะมีให้ใส่เธอ วันทำการวันจันทร์ใส่อะไรใส่สีอะไรวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นักเรียนด้วยนักเรียนก็จะใส่ชุดผ้ามีผ้าไหมผ้าพื้นเมืองเป็นการกระตุ้นนะคะบังคับว่าคุณจะต้องใส่นะ เนาะเห็นบอมันก็เกิดการมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของชุมชนเนาะ ได้ได้นำเสนอทุกคนมันก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานนะคะเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยเนาะการใครที่จับจุดได้ก็อยู่ได้อย่างมีความสุขเธอ บางคนเราโอ๊ยออกไปใส่ดอก ไม่ออกไปก็ไม่เป็นไรคุณอยู่ในบ้านในชุมชนเนาะก็ช่วยชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่ะจับจ่ายใช้สอยตลาดแรงตลาดนัดเนี่ยเห็นไหม นี่แหละเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเธอคนเราจะอยู่บนโลกใบนี้แบบโดดเดี่ยวไม่ได้นะคะเนาะต้องมีการปฏิสัมพันธ์ประสันเถาะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของไทยบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะอย่าให้ได้พูดนะคะ ไม่ช็อตไมค์ด้วยค่ะแล้วก็ไม่วางไมค์ด้วยนะคุณสวัสดี